สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ มาพร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมฮะ ก่อนไปรับชมเหมือนเดิมเลย พี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับสำหรับวันนี้จะมีของชิ้นไหนนะครับ ที่ถูกใจโดนใจพี่ๆบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับสร้อยคอทองคำร้อยเม็ดปะวะหล่ำสามสีนะครับ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าสิบสองจุดเจ็ดเก้า กรัม ส่วนที่เป็นเม็ดปะวะหล่ำนะครับ จะประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับ ความยาวนะครับของสายสร้อยเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้ว สวมหัวได้ราคาขาย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทงานสวยมากๆเลย แล้วก็อยู่ในสภาพที่ดีมากๆครับ ชิ้นงานนะฮะจะเป็นสายสร้อยทองคำจะถูกร้อยด้วยเม็ดปะวะหล่ำนะครับ โดยที่ตัวเม็ดปะวะหล่ำเนี่ยจะประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีก แต่ละเม็ดจะถูกคั่นด้วยเม็ดทองนะ งานสวยนะครับ แล้วก็เป็นสายสร้อยเนี่ยที่เหมาะกับการใช้งานนะครับ ใส่ออกงานได้ไม่ว่าจะเป็นงานบุญนะครับ หรือแม้กระทั่งงานแต่งงานใดๆก็แล้วแต่ทำให้พี่ๆเนี่ยดูดีแล้วก็ดูภูมิฐานมากยิ่งขึ้นแน่นอน กด ซี เอฟ ได้เลยนะครับ จี้พระสมเด็จกรอบทองนะครับ กรอบทองคำ เก้า เค นะฮะ แล้วก็ประดับด้วยพระสมเด็จเนื้อผงอยู่ในกรอบกันน้ำนะครับ น้ำหนักรวมทั้งองค์อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า กรัม หน้ากว้าง สองจุดแปด คูณ สี่จุดสอง เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานสวยมาในสภาพที่ดีครับ องค์พระสมเด็จเนื้อผงนะฮะ ลวดลายคมชัด แล้วก็มาในกรอบแบบเรียบหรูครับชิ้นงานของกรอบก็เป็นกรอบพระขนาดองค์กำลังสวยนะครับ ใส่บูชาได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงเลย กดบูชาได้เลยนะครับ แหวนบุษราคำแถวประดับเพชรข้างนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ กรัม ประดับด้วยบุษราคำซีลอนเจียระไนเหลี่ยมนะครับ เรียงเป็นแถวแล้วก็ประดับด้วยเพชร สี่สิบแปด เม็ด รวม เก้าสิบเอ็ด ตังขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขาย สามหมื่น เก้าพันเก้าร้อย บาท สวยมากๆเลยสำหรับแหวนบุษราคัมวงนี้นะครับ ชิ้นงานเนี่ยถูกดีไซน์ออกมาได้แบบเท่มากๆ โดยการใช้บุษราคัมซีลอนนะครับ เจียระไนเหลี่ยมมาจัดเรียงเป็นแถวแล้วก็การฝังของเขานะครับ ก็คือจะเป็นการฝังแบบฝังสอด ซึ่งแน่นหนาแล้วก็แข็งแรงเหมาะกับการที่จะเป็นแหวนคู่ใจใส่ติดนิ้วในชีวิตประจำวัน เพชรที่ประดับด้านข้างนะครับ ขาวแล้วก็เล่นไฟดี ชิ้นงานสวยแล้วก็แน่นหนาดีครับ ตัวเรือนนะฮะ ตัวก้านแหวนเนี่ยหนาไม่บาง แล้วก็มาในสภาพที่เรียบร้อยสมบูรณ์ ไม่บุบบี้ครับขนาดของหน้ากว้างเวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วก็จะได้ประมาณนี้ พี่ๆเห็นไหมครับ เวลาโดนแสงไฟเนี่ยสีของบุษราคัมแล้วก็ขอบที่ประดับด้วยเพชรเนี่ยเด่นแล้วก็สะดุดตามากๆ เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ใช้งานได้จริง แล้วก็เหมาะกับการที่จะใช้ทำงานได้ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนเพชรเรือนทองนะครับ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม แปดจุดสามสี่ กรัม ประดับด้วยเพชรนะฮะ รวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสอง ตัง แบ่งเป็นนะครับ เพชรยอดจะประดับด้วยเพชรเม็ดใหญ่เลย ขนาด สามสิบสอง ตังเลยนะฮะ สำหรับเพชรเม็ดยอด แล้วก็ประดับด้วยเพชรย่อยอีก สิบสี่ เม็ด รวม ห้าสิบ ตัง ขนาดแหวน หกสิบเอ็ด ราคาขายเพียง สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เป็นอีกหนึ่งงานแหวนเพชรนะครับ ที่พี่ๆผู้ชายหลายท่านเนี่ยห้ามพลาดเลย วงนี้ดีไซน์เท่ครับ เขาจะดีไซน์ออกมานะครับ ได้แบบเรียบร้อย แล้วก็ดูดี สามารถที่จะใช้งานนะครับ ได้ในการทำงานหรือแม้กระทั่งใส่ติดนิ้วเวลาเราไปออกงานหรือว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนๆนะครับ ดูดีแน่นอนไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป ส่วนเพชรที่ประดับเม็ดยอดนะครับ ได้เม็ดใหญ่ สามสิบสอง ตัง ตัวเพชรเล่นไฟดีข้างในก็สะอาดใช้ได้นะครับ ส่วนตัวเพชรประดับโดยเอ่อรอบนะครับ เพชรย่อยเนี่ยก็ขาวแล้วก็เล่นไฟเช่นเดียวกัน เวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วนะครับ กำลังดีกำลังสวย ใส่ติดนิ้วได้ พี่ๆหลายท่านชอบงานแบบเรียบๆนะฮะ เน้นดีไซน์เท่ๆ แล้วก็แบบซื้อแล้วก็ใช้แบบ อ่า บ่อยๆ ไม่ต้องถอดบ่อยก็ต้องวงนี้เลย ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนเพชรยอดประดับก้านเกลียวนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามจุดเจ็ดหก กรัม ประดับเพชรนะฮะ รวมทั้งวงในอยู่ที่ สามสิบสาม ตัง แบ่งเป็นเพชรยอดนะครับ หนึ่ง เม็ดขนาด เจ็ด ตัง แล้วก็ประดับด้วยเพชรย่อยอีก สี่สิบหก เม็ด รวม ยี่สิบห้า ตัง ขนาดแหวน หกสิบเอ็ด ราคาขาย หนึ่งหมื่ แปดพันห้าร้อย บาท เป็นงานจิวเวลรี่ที่ดีไซน์น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ใส่ติดนิ้วได้ พี่ๆหลายท่านนะครับ ชอบงานจิวเวลรี่ที่ซื้อแล้วนะครับ ใช้งานได้บ่อยๆ แหวนวงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่งครับ หนึ่งเลยดีไซน์สวย ดีไซน์น่ารัก เขาจะทำ ประดับเพชรยอดนะครับ ด้านบนแล้วก็โดยรอบเนี่ยเขาจะตีขอบทองนะครับ เป็นลายรัศมีนะครับ ที่ตัวฐานก็เพิ่มความ แวววาวแล้วก็ดูหลอกตานะครับ เหมือนเพชรเม็ดใหญ่เลย ส่วนตัวก้านแล้วก็ตัวขอบจะประดับด้วยเพชรย่อยซึ่งขาวแล้วก็เล่นไฟ โดยรวมของชิ้นงานน่าซื้อน่ามีไว้ใช้นะครับ เพราะว่าได้แหวนเพชรงานจิวเวลรี่มาในราคาเบาๆ แล้วก็ดีไซน์น่ารัก ซี เอฟ ได้เลยนะครับ ข้อมือจั่นเพชรฉลุลายงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองเคสองสีน้ำหนักรวม สิบจุดสี่สอง กรัม ประดับด้วยเพชรนะฮะ รวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า กะรัตแบ่งเป็นเพชรยอดนะครับ เป็นเพชรเกสร สาม เม็ด รวม สามสิบห้า ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก ห้าสิบห้า เม็ด รวม เจ็ดสิบสี่ ตังค์ ความยาว สิบหก เซนติเมตร ราคาขาย สามหมื่นห้าพัน บาท คุ้มมากๆเลยสำหรับงานตัวข้อมือเพชรเก่าชิ้นนี้นะครับ ชิ้นงานเนี่ยดูหวานแล้วก็ลงตัวมากๆด้วยดีไซน์ มีการฉลุลวดลายพันพฤกษานะครับ แล้วก็ตัวสายของเขาเนี่ยจะทำเป็นข้อๆ สายแบบนี้แข็งแรงนะครับ มากับตัวล็อกสภาพดีแล้วก็สมบูรณ์มากๆ ตัวเพชรที่ประดับนะฮะ เม็ดยอดเนี่ยซึ่งเป็นเพชรเกสรจะได้เพชรเม็ดใหญ่ขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในก็ตำหนิน้อยนะครับ ส่วนเพชรกุหลาบที่ประดับก็เล่นไฟไม่บอดเช่นเดียวกัน เป็นอีกหนึ่งงานสร้อยข้อมือเพชรเป็นงานเก่านะฮะ ที่ใส่ได้กับทุกๆชุดแล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้เลยฮะ ดูสิครับเวลาโดนแสงไฟแวววาวแล้วก็สวยงามเป็นอย่างยิ่งเนี่ยฮะ ขนาดเวลาใส่ขึ้นข้อมือก็กำลังดีนะครับ หน้ากว้างของเขาเนี่ยกำลังสวยเลย ถ้าพี่ๆชอบงานเพชรโดยเฉพาะงานเก่าอยู่แล้ว ซี เอฟ ได้เลยครับ กำไลเกลี้ยงสามกษัตริย์นะครับ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พิงโกล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมอยู่ที่ เก้าจุดแปดหก กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางกำไลนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดสาม เซนติเมตร ราคาขายเบาหวิว สองหมื่นสาม มพันแปดร้อย บาท ซี เอฟ มารัวๆได้เลยงานน่ารักจริงๆ ชิ้นงานนะครับอยู่ในสภาพที่ดีไม่บุบบี้แล้วก็เขาจะทำขึ้น เอ่อ ขึ้นวงมานะครับ ก็คือแต่ละวงเนี่ยจะแยกสีกันไปเลย ทองนะฮะ ทองคำขาวแล้วก็พิงโกใส่ยังไงก็น่ารักและที่สำคัญเลย ราคาเบาด้วยไม่หนักทองจนเกินไป งานน่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับกำไลสามกษัตริย์เซตนี้นะฮะ พี่ๆดูสิครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะทำแบบเรือนเกลี้ยง เงา งามนะฮะ แล้วก็อยู่ในสภาพที่ดี สามารถที่จะใช้นะครับ เป็นกำไลใส่ในชีวิตประจำวันใส่ติดข้อมือได้เลย ซื้อแล้วมีกำไร ซื้อแล้วโดดเด่นแน่นอนสำหรับกำไลสามกษัตริย์เซตนี้นะฮะ เห็นไหมครับ แวววาวแล้วก็เวลาโดนแสงเนี่ย บลิงก์ออกมาเลย ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรประกบแถวเหลี่ยมนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม หกจุดสามหนึ่ง กรัม ประดับเพชร สามสิบห้า เม็ด รวม หนึ่ง กะรัต ขนาดแหวน ห้าสิบหก ราคาขาย สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยนะครับ เป็นงานที่เรียบร้อยดูดี แล้วก็เหมาะที่จะเป็นแหวนไว้ใช้งานนะฮะ ประจำในชีวิตประจำวันมากๆเลย วงนี้นะครับ ตัวเพชรเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในก็สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยนะครับ และที่สำคัญตัวเรือนเก๋มากๆ เห็นไหมครับ ด้านข้างตัวก้านเนี่ยเขาจะทำตัวเรือนแบบทองนะครับ นำมาไขว้ เล่นลายกันได้อย่างสวยงามเหมือนลายสานเลย แล้วก็ตัวชิ้นงานนะครับ อยู่ในสภาพที่ดี ก้านแหวนแน่นหนาดีนะครับ แล้วก็ตัวเรือนด้านบนเนี่ยแข็งแรงไม่บุบบี้ งานแบบนี้พี่ๆหลายท่านชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าใส่แล้วนะครับ หนึ่งเลยดีไซน์แบบนี้จะค่อนข้างไม่เกี่ยวเสื้อผ้า เหมาะกับพี่ๆที่ทำงานนะครับ คล่องตัว ใช้ความคล่องตัวในการทำงานหรือทำกิจกรรมต่างๆนะครับ อาจจะไม่ต้องระวังมากเท่ากับพวกแหวนแหวนเพชรชู วงนี้ตอบโจทย์แน่นอน ซี เอฟ ได้เลยครับ กำไลฉลุลายรวงผึ้งประดับลายดอกพิกุลนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ยี่สิบเจ็ดจุดหกสี่ กรัมประดับด้วยเพชรนะฮะ รวมทั้งวงในอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กะรัตแบ่งเป็นเพชร ยี่สิบเจ็ด เม็ด รวม หนึ่งจุดสองห้า กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก สิบแปด เม็ด รวม สิบห้า ตัง ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดสี่ เซนติเมตร ราคาขาย เจ็ดหมื่น เก้าพันห้าร้อย บาท งานสวยมากๆเลย ชิ้นนี้นะครับ ตัวเรือนเนี่ยสวยมากๆ พี่ๆนะครับ ดูที่ตัวเรือนกันก่อน เรามาดูส่วนก้านกัน ก้านกำไลนะครับ ด้านท้องวงเนี่ยเห็นไหมฮะ ฉลุลายพันพฤกษาสวย หวานละเอียดมากๆ แล้วก็ตัวล็อกนะฮะ ตัวล็อกใส่ง่ายอยู่ในสภาพที่ดี ตัวล็อกสมบูรณ์มากๆเลย ส่วนตัวเรือนด้านหน้านะครับ เขาจะทำฉลุลายเป็นลายรวงผึ้ง แล้วก็จะเพิ่มความหวานด้วยตัวช่อดอกไม้นะครับ ช่อดอกพิกุลเนี่ย ค่อยๆจัดเรียงแต่ละช่อสวยงาม เพชรที่ประดับนะครับ ขาวเล่นไฟใช้ได้นะครับ ติดนวลบ้างบางเม็ด ข้างในก็ตำหนิน้อยนะครับ โดยรวมสวย ดูสิครับ ใส่ขึ้นข้อมือ หน้ากำไลกำลังดีเลย แล้วเวลาโดนแสงไฟเนี่ย พี่ๆเห็นความขาวความระยิบระยับของตัวเพชรที่สาดส่องออกมาไหมครับ สวยงามเหลือเกิน และยิ่งอยู่บนตัวเรือนทองที่มีลวดลายหวานๆแบบนี้นะครับ น่า ซี เอฟ มากๆเลย
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่สนับสนุนแล้วก็เมตตาร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมานะครับวันนี้ต้นกับนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับแล้วพบกับการอัปเดตของสวยๆในวันพรุ่งนี้ช่วงภาคค่ำๆแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย